สวัสดีหนีห่าว
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
你好。
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการสวัสดีหนีห่าว รายการที่จะทำให้เด็กๆทุกๆคน ใช้ภาษาจีนและภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจค่ะ วันนี้นะคะพี่เอิญใจดีมากพาอาจารย์เอ็มกับน้องจีจี้นะคะ มาจัด afternoon tea กันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านขนมสตาร์ฝรั่งเศส ร้านโปรดของพี่เอิญแล้วค่ะ
พี่ออนค่ะ น้องจีจี้เนี่ยอยากกินเค้กด้วยค่ะ
ไปอังเลยผมฟิวแล้ว
เอา อาจารย์เอ็มน้องจีจี้คะ พี่เอิญเป็นคนเลี้ยงนะคะ ไปก่อนไม่รอกันเลย เดี๋ยวไม่เลี้ยงแล้ว อันก็น่าทาน หนูชอบอันไหนคะ หนูชอบช็อกโกแลตใช่ไหม
อันนี้เลยค่ะ อันนี้ ว้าว it's tasty อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ
美味的อร่อยมาก
It makes me think of Paris. นี่ทำให้พี่เอิญนึกถึงปารีสที่ฝรั่งเศสเลยนะคะเนี่ย
โอ้พี่เอิญพูดถึงปารีสแล้วจีจี้ก็อยากไปปารีสมาก ๆ เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจัดไปค่ะ
ไปเที่ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปารีสนะไม่ใช่หัวหินไปกันเลยนะ
อยากไปก็ต้องไปค่ะ อยากไปเที่ยวก็ต้องไปเที่ยวค่ะ
ใช่ค่ะ หนูอยากรู้คำว่าจองตั๋วเครื่องบิน เป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนต้องพูดว่ายังไงคะ
ง่ายนิดเดียวค่ะน้องจีจี้คะพูดตามพี่เอิญนะคะ
ได้ค่ะ
Book flights จองตั๋วเครื่องบิน Book flights
预订航班จองตั๋วเครื่องบิน预订航班
I want to book a flight to Paris. หนูอยากจองตั๋วไปปารีสจังเลยค่ะ
我也想去ผมอยากไปด้วย
อ้าว
อ่ะตกลงอาจารย์เอ็มไปด้วยกันเหรอคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นนะคะเราจองออนไลน์ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเลือกจุดหมายปลายทางกับ
ว้าว
วันเดินทางกันก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
Destination จุดหมายปลายทาง Destinations
目的地จุดหมายปลายทาง目的地
Destination 目的地จุดหมายปลายทาง
Our destination is Paris. จุดหมายปลายทางของเราก็คือปารีสนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราจะเดินทางวันไหนกันดีคะเนี่ย
ไปช่วงซัมเมอร์ไหม
ดีเหมือนกันนะคะ
แต่ถ้าช่วงซัมเมอร์จีจี้ไปไม่ได้หรอกค่ะ คือว่าจีจี้มีเรียนภาษาจีนที่เซี่ยงไฮ้อะค่ะ
Oh no น่าเสียดายจังเลยค่ะ
ถ้าเราจะพูดว่าเราไม่สะดวกหรือว่าไม่ว่างเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนต้องพูดว่ายังไงคะ
พูดตามพี่เอิญเลยค่ะน้องจีจี้ I can't make it ฉันไปไม่ได้ ฉันไม่สะดวกค่ะ I can't make it.
我去不了ผมไปไม่ได้ผมไม่สะดวก我去不了。
I can't make it 我去不了หนูไปไม่ได้ หนูไม่สะดวกค่ะ I can't make it 我去不了หนูไม่สะดวกอะค่ะ
It's alright. I can change the date. ไม่เป็นไรนะคะน้องจีจี้ พี่เอิญเปลี่ยนวันเดินทางได้ค่ะ
ดีค่ะ งั้นเราไปช่วงหน้าหนาวกันดีไหมคะ
ผมก็ว่างจงตัวเลย
โอ้
เอางั้นเลยเหรอคะอาจารย์เอ็มคะ
เยี่ยมค่ะจองตัวเลย
ถ้าอย่างนั้นนะคะ ระหว่างที่อาจารย์เอ็มกับน้องจีจี้ช่วยกันจองตั๋วเครื่องบินอยู่นะคะ เด็กๆทางบ้านไปทบทวนคำศัพท์ของวันนี้กันก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ Book flights จองตั๋วเครื่องบิน Destination จุดหมายปลายทาง I can't make it ฉันไปไม่ได้ ฉันไม่สะดวกค่ะ
预订航班จองตั๋วเครื่องบิน目的地จุดหมายปลายทาง我去不了ผมไปไม่ได้ผมไม่สะดวก
จองตั๋วให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องรีบเก็บของแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ
น้องจีจี้อาจารย์เอ็มคะเรื่อง costume เนี่ยพี่เอิญไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าใครจะจัดเต็มกว่ากัน สำหรับวันนี้นะคะ รายการสวัสดีนิห่าวก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจเจีย
再见。
น บ๊ายบา
บา ย
ย